สวัสดีครับ วันนี้ตลาดหุ้นปิดบวกนะครับ ตลาดหุ้นปลายปีนะครับ ปิดบวกเข้าไปได้นะครับ บวกได้นะครับ อยู่ช่วง 1,650 จุดนะครับ บวกได้สดส่งท้ายปีนะครับ ปีหน้าว่ากันต่อนะครับ แนวโน้มเศรษฐกิจ เฟดขึ้นดอกเบี้ย เรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจในปีหน้าส่งออกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ระบาดรอบใหม่นะครับ โอไมครอน โอไมครอนนะครับ หลังจากท่องเที่ยวปีใหม่จะดูนะครับว่าจะเกิดผลกระทบหรือระบาดในวงกว้างอีกหรือเปล่านะครับ ก็โดยแพทย์ก็ให้กำลังใจนะครับ ก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็เตรียมพร้อมนะครับ ช่วงนี้พักก่อนนะครับ พักก่อนนะครับ พักก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ก็เจ้าที่ทางการแพทย์ก็เรื่องการระบาดปีหน้านะครับ การระบาดปีหน้านะครับ ก็เป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่การแพทย์แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะคุมการระบาดได้นะครับ ไม่ให้ลุกลามนะครับ เศรษฐกิจปีหน้ายังผันผวนนะครับ เฟดอัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยของไทยนะครับ อาจจะไม่ขึ้นทั้งปีนะครับ ถ้าเศรษฐกิจยังไม่เข้มแข็งก็โชคดีว่าดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนะครับ ใครกู้ซื้อบ้านนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็แบงก์ชาติก็ให้ NAV ใช่ไหม LVT เพิ่มใช่ไหม ก็รีบซื้อในปีหน้าครับ ไปปลายปีแห่กันซื้อบ้าน ปลายปี 65 แห่กันซื้อบ้านแน่นอนใช่ไหมครับ ซื้อให้หมดก่อนหมดเขต LVT นะครับ อ่ะก็ขอให้ท่านโชคดีในปีใหม่นะครับ ปิดบวกแล้วครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ